สวัสดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาปรับพรีโหลดเจ้า cbr150r กันนะครับ แต่ก่อนจะไปปรับกันเนี่ยเราต้องมารู้จักกับมันก่อนนะครับ ว่าไอการปรับพรีโหลดเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ แต่เริ่มต้นเลยเราต้องไปรู้จักกับโช้คก่อนนะครับ จริงๆแล้วโช้คนี่มีหน้าที่ควบคุมความนิ่มแข็งของสปริงครับ แต่สปริงคือตัวที่รับน้ำหนักของรถและผู้ขับขี่นะฮะ ส่วนกระบอกโช้คเรียกว่าโช้คนั่นแหละ มีหน้าที่ควบคุมความนิ่มแข็งของสปริงนะครับ ไม่ให้มันเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงเร็วเกินไปนะครับ และการปรับพรีโหลดก็คือเราไปปรับโช้คนะฮะ ให้โช้คเนี่ยมันไปควบคุมไอ้สปริงที่เด้งเด้งเนี่ยฮะ ให้มันเด้งเร็วหรือช้าตามที่เรากำหนดเนี่ยฮะ นี่แหละครับคือการปรับพรีโหลด ครับ แล้วผมเคยใช้ไขควงไขนะฮะ มันเป็นรอยครับ เห็นหรือเปล่า มันจะเป็นรอยตรงหัวเนี่ยครับ เพราะมันนิ่มฮะ ผมแนะนำก็คือ ให้ใช้พลาสติกครับ ผมใช้เป็นกบเสาดินสอนะ มันเป็นพลาสติก เนี่ย เข้าร่องได้พอดีเลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมรอยแตกนะผมขันมาจนแตกอ่ะ อันดับแรกให้ไขไปทางทวนเข็มนาฬิกานะฮะ ทางไหนวะ นั่นแหละทวนเข็มอ่ะ ทวนเข็มนาฬิกานะฮะ ขันให้มันเปิดขึ้นมาจนสุดเลยนะครับ วิธีการไขนี่ต้องไขไปเป็นรอบนะครับ นี่ผมไขนับทีละ25 50ก็ครึ่งหนึ่งนะ50ก็ครึ่งหนึ่ง 75 100เท่ากับรอบหนึ่งนะฮะ นี่ผมนับอย่างนี้ มันจะได้ไม่งงนะฮะ นี่ครับ แล้วขันเปิดขึ้นมาจนสุดเลยนะฮะ เราจะเห็นเป็นเส้นๆนี่ ไอ้เส้นๆนี่ผมว่าเขาให้เรานับหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เนี่ย ก็จะมีเส้นเป็นตำแหน่งให้ แล้วก็ไปไขอีกข้างหนึ่งนะฮะ ต้องไขขึ้นเท่ากันนะฮะ หมุนข้างนี้รอบหนึ่ง ข้างนู้นก็ต้องหมุนรอบหนึ่งนะครับ ก็นับเหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นมันจะงงนะฮะ ถ้าไม่นับ แตกอีกแล้วนะ แนะนำให้เพื่อนๆหาพลาสติกที่มันเหนียวๆหน่อยครับ แข็งๆเหนียวๆหน่อย จะได้ไม่หักง่ายๆนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ไขขึ้นมาสุดแล้วนะครับ มันไม่เท่ากันนะ ดูดิ อันนี้มันก็สุดแล้วมันตรงนะ แต่อีกข้างหนึ่งมันไม่ตรงนะครับ มันไม่เท่ากัน ไม่เป็นไร แต่เวลาหมุนเราพยายามหมุนให้มันเท่ากันนะครับ ไปเรามาวัดตรงนี้นะฮะ ตัวตรงนี้เนี่ย แผงคอนะครับ ตัวล่างนะฮะ วัดลงมาจนถึง สุดเนี่ยครับ ตรงโช้ค ตรงกระบอกโช้คเนี่ย แล้วก็เอาเชือกมารัดตรงนี้ไว้นะฮะเนี่ย แกนโช้คนะครับ ตรงกระบอกโช้คนะฮะ เวลาเด้งมันก็จะค้างอยู่นะฮะ โอเคครับ เสร็จแล้วให้เราขึ้นมานั่งบนรถนะครับ นั่งเฉยๆนะ ไม่ต้องขย่มมันลงไปนะครับ ขึ้นไปนั่งเฉยๆเบาๆนะฮะ โอเค เสร็จแล้วก็ลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงเชือกนะครับ ว่ามันขึ้นไปแค่ไหน ให้เราวัดจากตรงแผงคอที่เราวัดทีแรกนะฮะ ลงมาถึงตรงเชือก ว่ามันได้กี่เซน แล้วก็แปลงเป็นมิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ผมวัดได้ประมาณ8เซนนะครับ แล้วก็ไปลบกับที่เราวัดทีแรก เหลือเท่าไหร่ก็แปลงเป็นมิลลิเมตรนะครับ ไอตัวที่เหลือนั่นแหละ ต้องไม่เกิน30มิลลิเมตรนะครับ ถึงจะได้มาตรฐาน เมื่อกี้ของผมบวกลบแล้วมันเหลือประมาณ50มิลนะครับ งั้นต้องปรับอีก ปรับก็หมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ เวลาปรับต้องปรับให้เท่ากันนะครับ ข้างนี้หมุนรอบหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ต้องหมุนรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ ข้างนี้ก็หมุนอีกรอบหนึ่งนะฮะ ให้เท่ากัน จริงๆแล้วการตั้งโช้คนี่ต้องมีคนช่วยนะครับ ตั้งคนเดียวไม่ได้นะฮะ ต้องเอารถขึ้นสแตนแล้วก็เราขึ้นไปนั่ง แล้วก็ให้อีกคนหนึ่งวัดให้นะครับ จะได้ค่าที่แม่นยำมากกว่านะ อันนี้ผมก็แค่มาสาธิตให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อาจจะไม่แม่นยำแต่ก็ แค่สาธิตให้ดูนะครับผม ถ้าจะทำแบบนี้ในเวลาขึ้นต้องขึ้นเบาๆนะครับ ขึ้นนั่งบนรถและนั่งลงไปเฉยๆนะฮะ ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูเชือกกันครับ นะเอาเชือกลงมา เหมือนเดิมนะครับ แล้วขึ้นไปนั่งเบาๆ ค่อยๆนั่งนะครับ ค่อยๆขึ้นไปนั่งนะครับ ไม่ต้องขย่มลงไป แล้วก็ลงมาเบาๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงเชือกกันนะครับ ว่ามันได้กี่เซน นี่ครับผมวัดได้ประมาณ9เซนนะครับ หมุนมา2รอบ ครับ บวกลบแล้วก็เหลือประมาณ40มิลนะครับ เมื่อกี้50มิล ต้องปรับอีกครับ ครับ เมื่อกี้ผมหมุนลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เท่ากับ3รอบแล้วนะ ดู ไอ้เส้นที่3มันจะอยู่ตรงข้างล่างเลยนะฮะ อยู่ข้างในเลยจะมองเห็นอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหม ครับ เมื่อกี้ผมวัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บวกลบคูณหารแล้วได้ประมาณ25มิลนะครับ ถือว่าพอดีเลยนะ แจ๋วเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็แค่มาสาธิตให้ดูนะฮะ ค่าที่ได้อาจจะไม่แม่นยำนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทำต้องหาผู้ช่วยนะฮะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ